จะบอกว่า อ่ะมาทีละอย่างเนาะ เอาเมื่อกี้เพิ่งเล่นจะ ฟาร์มเวลยังไงให้ไวๆใช่ไหมเวลาฟาร์มเวลของคุณอ่ะคุณจะต้องใช้ของหลายๆอย่างสำหรับคนที่อยากจะ boost เวลให้เร็วนะ boost เวลให้เร็วอ่ะมันจะมีไอเทมที่คุณจะต้องใช้คือไอเทมที่แอดบอกเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นชิป EXP 50% อย่างเงี้ยมันจะมีอยู่2แบบมันจะมีแบบเล็กก็คือเลเวลไม่เกิน50กับแบบใหญ่ไม่เกิน80มันจะมี2อันเวลาคุณจะเล่นเนี่ยสมมติวันนี้คุณจะเล่นใช่ไหมคุณก็กดไปก่อนเลย1อันเสร็จแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราต้องคุยถึงกันถึงว่าเอ้ยเกมเนี้ยมันนับ EXP กันยังไง EXP ก็คือ EXP ของกัปตันครับมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ EXP ของกัปตันจะนับตามค่าพลังงานที่เราใช้ค่าพลังงานก็คือตรงนี้นะครับ1หน่วยพลังงานจะเท่ากับ1 EXP ของกัปตันในด่านที่ใช้สมมติด่านที่เราเข้าไปเล่นใช้20พลังงานอย่างเงี้ย เราก็จะได้ EXP มาแค่ 20 เพราะงั้นวิธีการจะ boost ให้เร็วคือคุณจะต้อง boost up พลังงานแล้วก็ boost up ตัวโบนัสเมื่อกี้ก็คือขั้นแรกให้เราไปกด boost up โบนัสก่อนแล้วก็หลังจากนั้นให้เรา พยายามจะใช้พลังงานนะครับก็คือเวลาเราจะใช้พลังงานอ่ะมันจะสามารถเพิ่มพลังงานได้อย่างเงี้ยเห็นปะ คริสตัลเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพลังงานแลกได้20 ครั้งให้คุณกดอย่างเงี้ยไปสัก2ครั้งครั้งแรกจะใช้25ครั้งที่2ใช้อีก25เป็น50เพราะว่าทำไมที่แอดบอกถึงแนะนำให้กดไปแค่2ครั้งเพราะว่าภารกิจต่อวันของคุณอะตรงเนี้ยคุณจะได้เพชรอยู่45เพราะงั้นคุณกดไป2ครั้งคุณก็จะเสียเพชรแค่5ต่อวันคุณกดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ด่านส่วนด่านที่คุณจะเล่นอะเวลาให้คุณเลือกด่านอะให้คุณเลือกจากภารกิจก็คือให้คุณเข้าไปดูที่ภารกิจนะครับทำภารกิจประจำวันก็ได้ตรงเนี้ยมันจะมีค่า EXP ให้เราอยู่เป็นบางอันแล้วก็พวกนี้นะครับพวกเนี้ยมันจะมีภารกิจอยู่พวกเนี้ย มันจะมีภารกิจพอดีแอดเคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ พวกเนี้ยมันจะมีภารกิจอยู่พวกภารกิจพวกเนี้ยจะให้ EXP ในการอัปเกรดของเราด้วยให้พยายามไล่เคลียร์พวกนี้ให้หมดแล้วก็พวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับพวกเนี้ยมันจะมีของอยู่เคลียร์เท่าที่ทำได้ถ้าอันไหนแบบเกินไปอย่างมีวาคิลี่ดับ S S S อะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำไม่ได้ในบางอันก็ค้างตรงนั้นไว้ก่อนแต่อันไหนทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย พยายามทำไปมันจะได้ EXP มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอเราเคลียร์เสร็จใช่ไหมแล้วก็ด่านที่แนะนำสำหรับคนที่จะเล่นจริงๆอ่ะจะเป็นด่านเนื้อเรื่องให้คุณไล่ตบเนื้อเรื่องให้หมด ทุกด่านทุก achievement ทุก event ทุกเนื้อเรื่องนะครับเนี่ยคือไล่ให้หมดคือช่วงแรกของผู้เล่นใหม่คือไล่เนื้อเรื่องดันดันดันเนื้อเรื่องอย่างเดียวดันให้มากที่สุดถ้าตรงไหนเริ่มติดแล้วให้ค้างนั้นไว้ก่อนแล้วเราก็ไปเน้นเอาพลังไปที่การฟาร์มการสุ่มของอะไรเงี้ยพยายามดันไปที่เนื้อเรื่องแต่คุณไม่ใช่เอาพลังทั้งหมดมาใช้กับเนื้อเรื่องนะคุณจะต้องแบ่งพลังส่วนหนึ่งเอาไปทำอย่างอื่น มันจะมีกิจกรรมประจำวันถูกปะตรงเนี้ยคุณจะต้องทำทุกวันอยู่แล้วก็คือทำตรงนี้ทุกวันยกเว้นอันนี้นะอันนี้มันทำได้ไม่จำกัดทำพวกนี้ทุกวันเพื่อจะได้ของเอาไปใช้อัปเกรดเพราะว่าคุณเวลเร็วอย่างเดียวแต่ของไม่มีมันก็จะมีปัญหาถูกปะ แล้วก็ Open World สำหรับผู้เล่นใหม่ให้เล่นไปจนถึง Open World มันเปิดภารกิจครั้งแรกอะบอร์ดภารกิจมันเปิดอะเล่นไปถึงตรงนั้นให้ได้ ระหว่างนั้นก็จะมีเพชรมาให้เรื่อยๆนะครับก็เก็บเพชรเอาไว้สุ่มกาชาพอเปิดบอร์ดภารกิจเสร็จปุ๊บพลังงานส่วนหนึ่งคุณจะต้องเจียดเอามาใช้กับ Open World เพราะว่าใน Open World จะมีของที่คุณจะต้องใช้อยู่ในนี้นะครับพวกของชิ้นส่วนของอัปเกรดหรือของบางอย่างที่หาได้ยากๆเงี้ยมันจะวนอยู่ในเนี้ยเยอะบางทีมีเพชรให้ด้วยนะครับก็แล้วแต่โชคนะเนี่ยพวกเนี้ยก็คือวนๆหาดูเอ้ยชิ้นส่วนตัวนี้อยากได้จังอะไรเงี้ยก็มาหาดูนี้คุณจะต้องแบ่ง stamina มาไว้ตรงนี้ด้วยหน่อยนึงจะบอกหน่อยก็ไม่ถูกก็เป็นร้อยอ่ะใช้กดตรงเนี้ย100 stamina แน่นอนอ่ะพอกดตรงนี้เสร็จถูกว่าก็เหลือแค่รอคุณเข้าไปเล่นภารกิจในด่านนี้เสร็จแล้วพวกอื่นๆมันจะมีอื่นๆอีกพวกอีเวนต์ประจำวันอีเวนต์นู่นอ่านพวกอีเวนต์เราเคลียร์ไปหมดแล้วถูกปะแล้วก็มันจะมีวิธี boost อีกอันนึงที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือตัวอาหารของพี่เมย์มันจะให้วันละ2ครั้งตอนเที่ยงกับตอนเย็น ให้ครั้งหนึ่ง30พลังงานให้คุณเก็บไอ้ตัวนี้เอาไว้นะครับก็คือเก็บพลังงานทุกวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันคือโบนัสหอพักน่าจะมีผู้เล่นใหม่หลายคนที่จะงงว่าพี่ไอ้ค่ารับพลังงานอ่ะทำไมมันไม่ยอมขึ้น ค่าเนี้ยมันจะเป็นค่าที่เวลาเราไม่ได้เล่นอ่ะหรือว่าพลังงานเรา over อ่ะอย่างเช่นตอนแอดของแอดตอนเนี้ยพลังงาน over เห็นปะพลังงานแอดเก็บได้แค่165แต่ตอนนี้พลังงานแอด over ไปอยู่ที่280พลังงานที่ over ตรงเนี้ยในหอพักอ่ะมันจะเก็บไว้ให้โดยเก็บไว้ให้ 45% ของพลังงานส่วนเกินหมายความว่าทุกๆ10นาทีอาจจะได้สัก1พลังงานอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น20นาทีอ่ะมันเก็บ1อันซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ไม่คุ้มสุดๆเลยคุณต้องเคลียร์พลังงานต่อวันนะให้หมดพยายามบี้เคลียร์ให้หมดแล้วก็มันจะมีอีกอันนึงที่อันนี้สำหรับสายเติมถ้าเป็นสายฟรีจะไม่ค่อยแนะนำก็คือการซื้อเสริมพลังงานก็คือพวกนี้มันจะเหมือนเงื่อนไขเหมือนกันก็คือไปอยู่ที่ในร้านนะครับมันจะมีขายแล้วก็เก็บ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 เอามาแล้วก็มันโยนใช้อย่างเดียวคือใช้แบบกระจุยกระจายนะครับไอ้เนี่ยพวกเนี้ยสำหรับช่วงแรกๆหรือเวลแรกๆอ่ะจะค่อนข้างแนะนำให้ใช้เพราะว่าแบบบางวันแบบเฮ้ยพี่เสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างเล่นเยอะอะไรเงี้ยจัดเต็มครับเปิดให้หมดแล้วก็ลุยลุยจน stamina มันเกลี้ยงอ่ะแล้วก็เกมนี้เวลาอัพเวลจะไม่เหมือนเกมอื่นอย่างเกมอื่นก็กลายเป็นว่าจาก stamina เราสมมติเราแอดมี160ใช่ไหมใช้ไป100นึงเหลือ60มันจะแค่กลับเป็นเต็มอย่างเกมอื่นมันก็จะเป็นแบบนี้ถูกป่ะแต่เกมนี้ไม่ใช่นะถ้าสมมติแอดมี160อย่างเงี้ยถ้าเวล up มันจะบวกให้เลยอีก160แล้วค้างอยู่60มันก็ทับเข้าไปกลายเป็น220มันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะงั้นคุณพยายามปั่นขึ้นให้ไวจนถึงช่วงประมาณเวล60อ่ะคุณต้องเริ่มหยุดปั่นแล้วตอนนั้นอ่ะคุณ ช่วงเวลแรกจนถึงเวล60อ่ะคุณจะต้องปั่นให้เร็วปั่นให้เร็วเพื่อจะขึ้นไป60เพราะของส่วนใหญ่มันจะปลด60พอปลด60เสร็จปุ๊บอันนี้คุณจะต้อง slow ตัวเองแล้วเพราะว่าคุณจะต้องเน้นการฟาร์มของแล้วว่าเอ้ยคุณอยากได้ชิ้นนี้หรือคุณอยากได้อะไรเงี้ยคือคุณจะต้องเปลี่ยนไปที่การฟาร์มของแทนแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะฮะช่วงปั่นเวลกันอ่ะมันจะเป็นแค่ช่วงแรกๆอ่ะช่วง60เวลแรกเท่านั้นที่จะต้องปั่นเร็วหน่อยพอ60ไปเนี้ยคุณดึงเลยดึงแบบเอ้ยอันด่านนี้ต้องใช้ของอันนี้ต้องใช้อันนู้นนี้นั่นต้องใช้อ่ะแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมสำหรับผู้เล่นใหม่ว่าเฮ้ยพี่อยากได้หินอุกกาบาตอยากได้ชิ้นส่วน mythic อยากได้นู่นนี่นั่นเอายังไงอะไรเงี้ยชิ้นส่วน mythic หรืออะไรพวกเนี้ยถ้าคุณเล่นภารกิจประจำวันบ่อยๆอยู่แล้วนะมันสามารถย่อยหาได้ ทองเหมือนกันสำหรับใครที่แบบพี่ทองไม่มี <laughs> ทองหมดอะไรเงี้ยจะเอายังไงมันจะมีแค่ด่านเสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่จะแจกทองให้หรือไม่งั้นคุณก็ต้องไปแลกด้วยของบางอย่างไปแลกเอาอย่างของบางอย่างที่ได้จากอีเวนต์หรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันสามารถขายเป็นเงินได้พวกของพวกเนี้ยขายได้หมดเลยเนี่ยคือคุณก็เอามาขายนะครับก็เอามาขายทิ้งไปสำหรับ mythic ก็เหมือนกัน mythic ก็คือชิ้นเนี้ยไอชิ้นขาวๆเนี่ย ชิ้นเนี้ยบางคนก็จะไม่พอใช้ถูกปะ ก็เหมือนกันคุณก็เล่นด่านประจำวันอ่ะบางด่านมันจะอยู่ในแบบด่าน Open World ด้วยซ้ำอย่างของชิ้นเนี้ยอยู่ใน Open World ยาเอะของชิ้นนี้อยู่ใน Open World ที่2อะไรเงี้ยมันก็จะเอามาย่อยได้เป็น mythic เอาไว้แลกนู่นแลกนี่เอาไว้ใช้นะครับส่วนพวกของที่เป็นหินอุกกาบาตเนี้ยมันจะต้องเป็นด่านที่เป็นด่านประจำวันเท่านั้นอ่ะแล้วก็ในด่าน Open World หรืออะไรเงี้ยมันจะมีของแบบพวกเนี้ย มันจะมีให้เมื่อกี้สังเกตตอนที่ quest กดใช่ไหมมันจะมีพวกเนี้ยปนๆออกมาบางทีถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะ คุณเอามาย่อยทิ้งกลายเป็นหินอุกกาบาตแทนจะคุ้มกว่าคือแอดก็มาย่อยทิ้งเยอะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ เนี่ยพวกนี้บางทีก็มาย่อยทิ้งนะครับเวลาย่อยทิ้งก็จะดูตามพลังงานตรงนี้พลังงานตรงนี้เวลามันจะขึ้นกับค่า Active ของเราแต่ละวันค่า Active ของเราก็คือค่าภารกิจกิจกรรมค่าภารกิจของเราอ่ะถ้าเราเต็ม150เงี้ยค่า Active ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นค่าพลังงานในการย่อยให้เรานะครับก็คือถ้าเรามีค่าพลังงานในการย่อยเวลาเราย่อยของเราจะได้2เท่าจากปกติแต่ถ้าเราไม่มี เราก็ย่อยได้นะแต่ว่าได้เท่าได้น้อยเพราะว่างั้นเถอะ เพราะงั้นก็พยายามแบบ manage เอ้ยสัก 2-3 วันไปย่อยทีอะไรเงี้ยมันก็จะดีนะครับสำหรับคนที่แบบจะฟาร์มเร็วๆประมาณนี้สำหรับคนที่จะฟาร์มแบบจะ boost เวลหรืออะไรเงี้ยส่วนพวกในร้านค้าที่บอกเมื่อกี้ว่าไอ้พลังงานอะไรเงี้ยมันก็จะมีขายแต่ต้องดูดีๆบางทีก็เอามาขายบางทีก็ไม่เอามาขายแล้วแต่นะครับแล้วแต่ทางร้านพี่หมีเขาว่าจะเอามาหรือไม่เอามาถ้ามีก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ได้8อัน8อันคูณ30ก็ได้เยอะอยู่นะครับคุณก็มา boost กับตรงนี้ก็ได้ ถ้าคุณอยาก boost เร็วๆนะแต่โดยส่วนตัวแอดเอาแค่นั้นอะคือเร็วมากแล้วนะที่แอดแนะนำไปตอนแรกอะนั่นคือเร็วแล้วนะ คือถ้าเร็วกว่านั้นอะคุณจะฟาร์มของไม่ทันเพราะว่าของแต่ละอย่างอะมันต้องใช้เวลานะครับเพราะงั้นคุณฟาร์มไม่ทันเอาแค่ประมาณนั้นอะกำลังดีโอเคเนาะ